ก็โดยโครงสร้างพื้นฐานนะเคดีมากแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าให้เข้าใจว่ามันมีสาม section ที่เจียนจะพูดย้ำๆบ่อยๆ ก็คืองกครสหกสิบสี่ หกสิบสาม สิบสี่ เจ หนึ่ง เห็นไหม เราอยู่ในช่วงของ หกสาม ก็คือหยุด หกสี่ คือดูด สองตัวเนี่ยจะใช้ให้มันสัมพันธ์กัน ให้มันเหลือตัวเดียวกันเลยก็ได้ให้มันทับที่เดียวกันขึ้นอยู่กับเรา ว่าเวลาเราปรับระดับนะครับ เวลาจับแยกจับ เหมือนเวลาเราเร่งไดร์เป่าผมให้ร้อนมากร้อนน้อยประมาณนี้ถ้าร้อนมากเราก็ใส่ตัวดูดเข้าไป ถ้าร้อนน้อยเราก็ใส่ตัวหยุดเข้าไปนึกออกไหมครับ จุดนี้ให้ไปนอนกับค่าคงที่เลยนะครับจำเป็นมาก นะครับ นอนค่าคงที่ ระหว่างวันถ้าหากว่าไม่มีใครอยู่ก็เข้าไปใน YouTube นะครับ แล้วก็ไปเปิดคลิปที่เป็นภาษาในเรื่องของสมาธิจิตขั้นสูงระดับไฮเอ็ดนะครับ แล้วเปิดทิ้งเปิดขว้างห้ามตั้งใจฟังเนี่ยครับ ตอนกลางคืนหรือว่ากลางวันเนี่ยเอากลางคืนก่อนกลางคืนให้เช็ค เอาหมอนนะครับ แล้วนอนทับหมอนให้กับสัญญาณของหัวใจเนี่ยครับมันสะท้านร่างกายบ้าง กลางวันก็เหมือนกันหยุดอากาศแล้วก็ให้สะท้านหัวจุยบ้าง เอามือมาเช็คก็ได้ หรือหลับตาเช็คก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่ง ทุกอย่างโอเคหมดแล้วนะครับ เวลาใช้รหัสตรงจุดนี้นะฮะ ได้ผลลัพธ์ ลองเล่าระหว่างที่ทนมาหาดื้อให้เจียนฟังว่าหน้าตามันเป็นยังไง ตรงจุดนี้แหละนะครับที่เจียนอยากรู้ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิบัติทั้งทางทนและทานอ้อน โลกใบนี้จะได้น่าอยู่ชรมุยมาเดเคช